สวัสดีครับ พี่เมอร์สุดหล่อนะครับ พี่ครับสุดหล่อไม่ล่ะน่าเอา โดนตัดหน้าเลยมา เดินตัดหน้าเลยอะ วายไปเอาถ้าแม่ปะนี่ โอ้ยแลนหนีเลยว่ะเขาแลนหนีเลย เอา ขอกันดีๆบ้างเดี๋ยวชิตาก็วางเองดอก ถ่าเนี่ยชิตามาหาแม่มาชิตามาหาแม่ ชิตา ชิตามาหาแม่ เอาละบัดนี้งานงอก ชิตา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 ขาไปเล่นน้ำกันไหมลูกไป เอามาเร็ว <laughs> บักอันนี้ หยาดบ่ได้โหลดกระโจนเสียวมือวะ ชิตา ไปใส่ มาเล่นก่อนเร็วๆ ไปเลี้ยงลูกแล้วบ่ เฮ้ยบอก เมื่อเมียหนีแล้วเมื่อ เขาสิไปเลี้ยงลูกแล้วไปเลี้ยงลูกน้ำเขาไป หรือว่าจังไหน ยังบ่ทันได้เล่นอยู่เนาะยังบ่หนำใจอยู่แหม มาได้ไหมชิตามา เร็วๆตา ตามมานี่ก่อน เร็วๆ เร็วๆ เฮ้ยหนีเลยว่ะเมื่อ ไปตามเอาเร็ว มาเร็ว ไปตามไป ตามมาเลย <laughs> มาตามลูกบอลนะคะ เจชีได้แล้ววิ่งเลย เข้าบ้านเลย ไม่ให้ใครเลย ไหนนะดูตี มาดูสิคะ โอ้ มานี่มา จะชี้ไปใส่ลูก โอ้ เอามาทางนี้บัดนี้ มาเร็ว ถ้าสิบ่ได้ยินเสียงหมาข้างบ้านวะค่ะ ไป มาพี่มา เร็ว จะชี้ไปใส่ ตา โอ้ย ยิงเอิญยิงแลน ตอนนี้นะคะเขา วิ่งมาทาง หลังคอกหมู นี่ ชิตา ตา ชิตา เอ้า ไปได้ไหม น้ำก้นชิตาไป เอี่ยง แลนอ้อมให้นะไปดิแลนอ้อมสวนเราไปดิไป วันนี้นะคะมา เหมือนพามาเลาะ วันนี้ชิต้าพามาเลาะ โอ้ เอาวันนี้ โอ้ ย่างน้ำกลนเด็กหน่อยนะคะ อะไรคะเนี่ย ย่างนำก้นจองเนาะ มา ไปหาพ่อปะนี่ ชิต้า พ่อ เอาละ สิไปไสกันอีกเดี๋ยวนี้ นางงาม เหี่ยว เอาไปละ ไปไส ชิต้า ต้า เอ้า ไอ้นี่ ยิ่งเอิ้นยิ่งแล่นเลย มา เอ้า เอ้า อีหยัง เมื่อเคลียร์เบิ่งดู เคลียร์กับเมียเบิ่งดู โอ้ มาให้บอนเขาละแล่นแต่พืชโลดปะนี่ แล่นอ้อมประเทศอยู่ โอ้ย คนย่างนำกะเซากะเมื่อย มาเลยมา มาลูก บ่ บ่เด้อ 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 โอ้ย ไหนชิต้ามาบ้าง เอามันสิออกได้ติ เออ เอา บูป่าบูดง มีแต่หนูล่ะอยู่หั่น มา มา <laughs> สูบ่มันกันโลด เอา บู บูเข้าไป บูเข้าไปคักๆ ไป เข้าบ้าน ไปคัน มาเล่นแล้วก็เข้าบ้าน มา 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 โอ้ ไปเข้าบ้านเลย เข้าบ้าน บ่ได้เล่นแล้ว นั่น นางงามใหญ่นี่ ย่างมาทั่วทีป ไปเบิ่งเด็กน้อยกันเด้อคัน อยู่นำพ่อเด้อ ไปกันเด้อ ไปพี่มา ไปเบิ่งลูกปะ ไปเบิ่งลูกก่อน ทิ้งชีต้าแล้วนะคะ ชีต้าวิ่งไม่เอาใครเลย ทิ้งแหละ ใช่ไหมเมื่อ เมื่อจะอยู่กับพ่อก็ได้นะ เดี๋ยวแม่ไปดูลูกก่อน โอ้ มื้อนี้เมื่อย เมื่อยย่าง โอ้ย นางงามใหญ่นี่ <laughs> คักอีหลี วันนี้นะคะ เสนอตอนชีต้าพาเลาะ โอ้ เลาะอีหลี ฝากพี่ๆทุกคนนะคะ ช่วยติดตามคลิปนี้ด้วย ไม่มีอะไรเลย นอกจากเดินเลาะไปวันๆ เดินไปทั่วทีป เฮ้ย พวกเราขอลาตัวไป ขอลาตัว ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ พี่เมื่อสวัสดีครับหน่อยเร็ว สวัสดีครับ ไปแล้ว ไปหาลูกแล้วนะคะ